สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ FC มาฮอดแล้วครับพี่น้องครับลานเมกาเซฟหม้องทำการแสดงกันครับ แต่ว่าคือยัง ขอให้อยู่ให้เซาหม้องใดเนาะนี่เนาะ
ออกก่อนเลยออกก่อนเลยเดี๋ยวตามมึงอย่าตามนะ
บ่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 
พอเนาะ
ออกก่อน
ลานเมกาเซฟ
พอ
บ่บ่บ่ออกก่อนหรอก
ฮอดแล้ว
เออก็ปืนเขาจะว่าจะจะไปก่อนเห็นเขาจะออกก่อน
บ่ล่ะบ่ได้ว่าไปก่อน
อ๋อ
ไปไสก่อนนี่
นี่ก็แพ้ออกอีกแล้ว
ชัยภูมิบ่
ไปไปก่อนบ่ได้มัน
พากันชัยภูมิบ่มื้อ
เหมือนไปเหมือนไปเรียนบ้านผมพอที่
อ๋อพอสิได้กินต้มไก่เด้อนี่
เอ้าดันใจว่าจะไปกิน
ไปหาง่วยสองตัวพ่อ
เจ้
ดันใจว่าจะไปกินขวาหนูได้ล่ะ
เจ้
บอกไปรถออกก่อนรถ
อืม
เด็กน้อยมันบ่เลี้ยงง่ายดอกมัน
เอาเอา ฟังเพื่อบ้านออกก่อนตัวเนาะไม่
บ่แล้ว
บ่ละ
บอกว่า
ใช้เวทีเราตั้งทางใดนี่
เออ
ลานไหนเพิ่นให้ตั้งตัว
เราให้เกียรติผู้ใหญ่อยู่แล้ว
มันมันอยากไปไปไหนมันก็ไปบ่ได้เด็กน้อยมันขึ้นหลังบ่ทันแล้ว
อืม
ไปก่อนรถบ่ได้ฟ้าวปานนั้นดอก
เอาออกสองชั่วโมงนิดหน่อยตามมาหอดเขาจะมาหอดก่อนเฮาละ
อืม
สโลแกนนั่นก็พอเป่าเออผมว่าจะออกทีหลังพี่ปันยังบ่ฮอดดอก
อือฮึ
นะ
ถ้าผมออกมาทีหลังหมู่ปันยังบ่ฮอดดอก
โอ้จอดปั๊มบ่จอดจอด
เป็นลานปูนอย่างดีครับพี่น้อง
ว้ายเอามุมนี้ผมนอนกินเขานอน
ลานปูนอย่างดีเลย
กินดาวเป้าตุ้ยแต่ว่าเขาโทรมาหาผมว่าเขาเล่นไหนเอา
เที่ยงเลยเหรอพนักงานแพ็คของเนี่ย
อืม
พนักงานเช็คสต็อกเนี่ย
แม่นๆ
แม่นไอ้แปดแปด
ผู้ก่อท่าเลย
แปด
อืม
พอดีจังหวะชมพู่ส่งของเลยเพิ่นร้านตรงนี้นะแล้วเราก็นั่งเคลียร์อยู่ว่าเขาจะไปหาที่ไหนจะไปไปชมพู่ไปเคลียร์กับเราก็หา
เป็นลานปูนพี่น้องบัดนี้โอ้ลมแหม
เดี๋ยวกำลังตกลงอยู่เขาสั่ง
เดินนี่ไปเถอะ
ร้านค้าเอาไปเลย
เป็นตามีหนูแท้เดิน
นะ
เป็นตามีหนูแท้
ไปให้ผมลงผมบ่ลงเด้อผมบอกไว้ก่อน
ๆลงไสเดี๋ยว
นี่แล้ว
โอ้ยเขามาสิให้ลงบ่เว้ย
ไว้จะหันไปเอาหลังไปที่ไปพุ่นพ่อลองคิดเบิ่งแล้วพี่พ่อความลึกอาญาหรือยากไป
มาถามผู้ใดตอบเลยนะ
เอ้าโอ้มาเร็วเลยว่ะ
คือเล่นอยู่บุรีรัมย์ครับ
ส่วนเนาะพ่อมาแล้ว
อะไร
พานมาจอดต้นบนแล้ว
เออ ตามกันมานี่ล่ะ
มาทางไหนวะ อย่าง
เวทีเราต้องตั้งอยู่ลานปูนนี่แหละ
ผมก็รู้ว่าตั้งแต่
เข้าไปลงไปป่าหญ้า
ว่าหนาอยู่พอให้ตั้งนี่ก็ให้ตั้งลงตั้งนี้วันนี้ ตั้งเดินนี่ล่ะนี่ ง่ายดีนะพ่อเนาะ
อืม
เออ มีงานตามที่ไงครับเราเพียงโอ้
อืมรถครัวเรา
สวัสดีครับพี่ตอนท่านสสครับสวัสดีครับสวัสดีครับสส
รถครัวเราจอดเลย
สวัสดีครับท่านประธานครับ
ไปไสล่ะพ่อ ไปไสนี่
ว่าเป็น
ไปหาหางหนูบ่หึ
เป็นปลาลาบ
ผมมีขาล่างนะ
ว่าพ่อกินเป็นปลาลาบ
เอาใส่ละ เอาอยู่พุ่นที่เอาอยู่นี่มีบ่อยู่นี่
มีพ่อไปใช้อีกวัน
เอาอยู่นี่แหละอยู่ใส่มี บ่ได้รถอยู่นี่บ่ บ่บ่มี บ่มีก็ไปเลย ตาตาบ้านได้อยู่นี่
พ่อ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 ลงจอดดีป่ะ
เดี๋ยวอย่าฟ้าว
พ่อลงจอด
เบิ่งท่าทีเขาก่อน
อ่า
เบิ่งท่าทีเขาก่อน
พ่อจอดดีป่ะพ่อ
ยังก็มีได้เพิ่นว่าแต่ว่า
พ่อ
ฮะ
เขามาจอดดีป่ะ
เบิ่งท่าทีเขาก่อนอย่าฟ้าว
เออจอดแอบพังเลยโอเคว่าผมเอ้ยมึงเลย
ลาดเมกาเซฟ
ไฟอะไฟไฟหยังคือทางไฟหน่อยไฟแต่ว่าไฟมัน
ใส่ไป
ว่าไฟเขาใส่หลายแต่มันใส่ทางล่างหลัง
คือว่าหลังไว้ที่สุดนี่บ่ให้บ่ให้เกินนี้
แต่ว่าเกิดจากความมาไฟแล้ว
พูดแล้วว่าเครื่องสนามหมดแล้ว
แต่ว่าเราเห็นเสียงเสามันมาโค้ง
เราข้างข้างคุณเหรอ
อืม
ข้างคุณคือติดเสาแม่นบ่ตรงหน้าไม่กล้าเนาะ
อืม ตรงไหนที่สอง
ถ้าคุณ
ตรงคุณไม่ได้
บ่คือคือคือกันกันแนวคุณเลยแนวเสาคุณบ่
อ๋อ เป็นหยัง
ตั้งจากไสไปไส
เพิ่นว่าหลังไว้ที่ให้สุดแค่นี้เลยวันนี้เพิ่นสิให้คันสิใส่อะพูดแล้วเครื่องสนามพูดแล้ว
อื้อ จากนี้ไปให้หมดเลยค่ะ ให้สุดเลยจากนี้ไป
พูดแล้วเครื่องสนามครับ
ตั้งหน้าทางพู้นบ่
จ้า
แม่น
นี่คือหลังเวทีอยู่นี่ครับ
เครื่องสนาม ว่าแม่นหลังที่พี่
นี่ครับเส้นเหลืองครับนี่
เกี่ยงคันเพิ่นสิใส่ถนนหลังที่ตรงนี้พี่
หลังเวทีนี่
อันนี้ก็จอดรถบัสได้อยู่เนาะนี่พ่ออยู่เนาะพ่อบ่
พี่แล้ว รถบ้านก็จอดตรงพี่แล้ว
เออ เออนั่นแหละ
แต่ว่า
เอา
ยากอยู่
อันนี้แล้ว
คือสิใส่ตะเล่นฟังพุ่นแมันบ่ครับ อันนี้บ่แม่น
แม่น
บ่อันนี้ก็ให้เขาใส่
แมันบ่
กูไหมหน้ากูไหม
น้ำหาเขาสวย
ฮะ
หัวกลางไหม
คู่ไหม
นี่ไหมนี่ไหม
เสาเป็นเกาะกลาง
อันนั้นเข่าอันนี้ออกไหม
เออ
คู่สองคูณ
นี่ล่ะรถเจ้าก็จอดตรงนี้พ่อรถบัสเจ้ารถบัสน่ะพ่อบ่
นี่คู่นี่
แล้วเครื่องไปจอดซื้อนี่
จ้า
แล้วตู้พระจอดทัน
จ้า
ตั้งพุ่นหรือว่าพุ่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเราคือขาลงแล้วขึ้นแล้วมันก็คือคือขึ้นแล้วเราจะเป็นจะเป็นตอนพี่เพราะว่าเต้นนักแสดง
บ่ข่อยถามเจ้าเป็นจังไดคนคนที่กลางเวทีก็ถามเจ้าเบิ่งตอนนั้นน่ะ
นักแสดงบ่มีหม่องอยู่ ก็คือถ้าถ้าเกว่า
จากเส้นนี้เนาะ
หลังสุดนี่คำว่าหลังสุดเวทีกับหลังหลังสุดหมอลำนี่คนละคนละคนละความหมายเลยครับ
กลางเวที
อืม
หลังสุดหมอลำนี่ สมมติว่าอ้าวหลังหลังเวทีนี่ครับตัวตัวนางร้านเนาะหลังสุดสิอยู่ประมาณเส้นนี้นี่เส้นคอนกรีตนี่ครับเส้นคอนกรีตปุ๊บ
เส้นเส้นเหลืองนี่บอก
อ้าวอันนี้หลังเวทีเลยครับเนาะหลังเวทีอยู่นี่ปุ๊บมองนี่สร้างมองนี่คนยางมองนี่ซองยางมองนี่รถตู้พระจอด รถปั้นจอดพอรถปั้นจอดฮอดเส้นเหลืองอยู่นี่ปุ๊บวันนี้พอรถปั้นจอดแล้ววันนี้
พี่หลายหลังเวที
ซุ้มเต็นหน่อยๆที่ว่าหมอลำอยู่อะซุ้มนักแสดงซุ้มพระเอกนางเอกนี่เสียวมีหมองอยู่เลยไหมนี่ฮอดพี่ละแมนครับ
บ่มีแหล้ว บ่มีเลย
คือเริ่มจากเส้นนี้ไปปุ๊บมานี่ก็พูดแล้วครับนาไปที่ไปเส้นเหลือง
นอกจากว่าถนนพวกนี้สิบ่ได้ ถนนพวกนี้สิบ่ได้ใช้
ครับอ่ามองมองนี้วันนี้มองนี้ก็สิกลางเต็นท์
จำจำจริงกันให้เขา อันเฉพาะล็อกนั้นก็ได้มั้ง
อืม คันรถแล่นทางเดียวนี่ได้
แล้วเขา
เข้าเส้นเดียวทางเดียวได้
แนวเขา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 คือมีช่วงเขาอย่างเดียว
เที่ยวออกในฮอตเทเลอร์ได้ครับนะครับสองสองเล่นนะ
เออ
ให้เขาออกทีละอันนั้นเอา
แม่น
อันบ่
ฮะ
บ่เวลาเขาก็เขาช่วงช่วงหัวค่ำอยู่แล้ว
แล้วตอนนี้
หกโมง
เรากั้นนี่ให้ปิดเงาหอบคุณเลยเด้อรั้วเฮาตรงนั้นบ่ได้ปิด
นั่นละคนละนายที่อยู่คนละวันนี้คนเอาเนาะนั่นละน้ำมันละ อ่าแล้วหลังเวทีชิดนี้
แล้วแล้วหมองนั่นก็อ้อมเอาแม่นบ่
แม่น
อ้อมเอา
ก็จะก็จะปิดพุ่นเหรอ
เอออ้อมอ้อมแนวเสาแม่น
แนวเสาพุ่นน่ะเพราะว่า แม่น
อันอ้อมนี่มันต้องบอกไฟสังกะสีครับเพราะว่าของผมนี่
แต่ว่าแต่ว่า
อ๋อ
คำนวณเวทีนี่
เป็นเวทีแม่นบ่ของเจ้า
ของผมมีแต่เวทีเลยครับของผมมีแต่เวทีครับบอกได้อยู่ว่าฮอดนี้แล้วห้องขังหนึ่งขึ้นฮอดนี้นี่ขังหนึ่งก็อยู่ขังล้อยางรถคันหนึ่งสิอยู่นี่รถคันหนึ่งสิอยู่พุ่น
จ้ะ บ่ แม่นบ่
สามสิบเมตรคูณสี่สิบเมตรครับดึงเลยก็ได้ดึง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 ขีดเบื้องเลยก็ได้ครับนั่นแหละพื้นที่คือพื้นที่
นับก้าวก็รู้แล้ว
ครับ
อืม
อืม
นับก้าวบ่ต้องไปชี้เชือกให้มัน
นับนับจากนั้นไปพูดแล้วตบพูดแล้วครับไปเลี้ยงเหลือ คนละไปเสร็จแล้ว
ปลายเหลืองพุ่นน่ะ
แมนพูดแล้วครับพูดนะคุณ
ป๊าดเวทีใหญ่คักจากนี้ฮอดท้ายรถเลยแม่นบ่จากเจ้ายิงอยู่ฮอด
อ่ะโอเคครับพี่น้องครับ
เนี่ย นี่แหละ
คลิปนี้ไว้สนิทพอไม่ได้คลิปหน้าขอบคุณแฟนคลับ FC ที่ติดตาม
พื้นที่เลยมานั่งอยู่ในพื้นที่นี่ก่อนก่อนเนี้ย
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อพญาอาทิตย์ลําเพลิน OFFiCIAL ครับพี่น้องครับ นี่แหละพี่น้องมองเล่น <coughs> เป็น
คัก
เขาก็ได้เขาเพราะว่าตอนนี้ก็ก็คือเที่ยวเขาเขาเที่ยวที่ช่วงช่วงหัวค่ำช่วงแดดช่วงข้ามเฮา
เดินล้านปูนครับพี่น้องครับ เอาพี่น้องแฟนคลับ FC อย่าลืมมาให้กำลังใจเด้อนะครับที่ลานเมกาเซฟ
แต่ว่าเต็นท์พุ่นเต็นท์พุ่นเขาได้
ประมาณนี้พวกพวกพวกเฮ็ดงามครับ
ของทำการแสดงวันนี้นะครับ
ถามว่างามบ่งามเดินเนี่ยที่มีคนประจำ
พอกันคลิปหน้าครับ
เจตนาคือ ผมเป็นหัวเจตนาเจเนี่ยคือคือจงพื้นที่ไป